โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกับผมจาทิสึ CH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คไอคอนนะครับผมก็คือ แต่รหัสเนี้ยไม่ใช่รหัสผมนะ เป็นรหัสของเพื่อนนะครับผม คือผมจะมาเปิดให้นะครับ โอเค มา ขอทำสูตรกด1ครั้งกด3ครั้งก่อนนะครับผม คือ มันให้ผมมาเปิดให้นะครับ ซึ่งแบบ ยังไงผมก็ไม่อยากเปิดให้มันใช่ไหมล่ะ คือแบบ ผมก็ไม่ได้ใช่ไหมโอเค ดู stat ก่อนนะครับผม มาสูตรเดิมๆนะผมที่ผมเคยใช้ มากด1ครั้ง มา สูตรเนี้ย แต่มันมาให้ผมเปิดแค่600ทองนะมันไม่น่าได้หรอกนะครับคุณผู้ชม แต่มันเห็นคลิปผมแล้วมันแบบอยากให้ผมเปิดให้ไง แต่แบบ คงไม่ได้หรอกมั้งเนาะ <laughs> โอเค มาครับผม เราขอดูสูตรก่อน ครับผม มาสูตรนี้ก็ผมก็เคยใช้ นั้นนะ ใช้สูตรเดียวกับที่ผมใช้เลย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ มา อ้าวไม่ได้นะครับผม โอเค กดข้ามไม่ติด โอเค มาครับผม เดี๋ยวแล้วก่อนอื่นมันบอกว่าให้ผมไปเปิดบอลเงินก่อนนะครับผม ให้ถ้ามันไม่ออกภายใน200ทองอ่ะ โอเค เปิดแก้เคล็ดนะครับผม จริงๆผมเปิดสเกลนะ แต่มันเปิดบอลเงินอ่ะ ดูมันจะเป็นสูตรวะ <laughs> มา เปิดสัก อีก2ลูกก็พอ โอเค ลูกที่2แต่ผมแบบคิดว่ามันไม่น่าได้หรอกมั้ง คือแบบ แค่600ทองเอง มา ลูกสุดท้าย ลูกที่สุดท้ายเนี่ย เก็บไว้เพื่อมันเปิดแล้วกัน เนี่ย ลูกที่3มา สุดท้ายละ แต่มันกดข้ามไม่ค่อยติดเนี่ย มาผมมา รอบนี้ ขอดูสูตรก่อนนะผม โอเคครับ จะลงเลย ถ้ามันได้นะผมแบบ มาไหม ไม่มานะครับผม เอ๊ะ ยังไงซิ จริงๆมันบอกให้ผมเปิดหมดเลยนะ ไม่ให้เหลือเลยนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เฮ้ย จะบอกนะ อยาก เฮ็ดแม่